สวัสดีครับผมอาจารย์ตั้มบารมีแห่งพลานครับ
ผมพลชิดบุรพาครับ
วันนี้มีงานใหญ่นะครับงานวัดธาตุพนมครบรอบสมาคมภาคอีสานนะครับครบรอบ เก้าสิบเก้า ปีในการจัดสร้างวัตถุมงคลในอุโบสถมหาอุดวัดพระธาตุพนมนะครับเป็นเหรียญดวงเศรษฐีและพระผงปิดตาดวงเศรษฐีพุทธาภิเษกทั้งหมดห้าวาระครับวาระที่หนึ่ง ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานะครับ วาระที่สองหลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็น วาระที่สามพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง วาระที่สี่หลวงปู่ขานจังหวัดมุกดาหาร วันนี้เป็นวาระสุดท้ายนะครับในการพุทธาภิเษกพระผงดวงเศรษฐีและเหรียญดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนม